สวัสดีค่ะ แม่โอ๊ตเอง ลืมกด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่โอ๊ตด้วยนะ สวัสดีค่ะ แม่โอ๊ตเอง ตอนนี้ก็รถติดอยู่ นานมากนะคะ เห็นปะเห็นปะ ก็มีคอมเมนต์มาน้องๆก็ถามว่าพี่เฌอหายไปไหนอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ คุณแม่มีไปทำนายอีกแล้วนะคะ แม่ก็ดูจากข้อมูลอะไรอย่างนี้แหละ พี่เฌอตอนนี้ก็น่าจะอัดเพลงนะคะซิงเกิลของที่ตอนที่ประกวดเซนบัสึนะ World ใช่ไหมคะ ครั้งที่ 53 นั่นแหละ ตอนนี้ก็คือแม่จะบอกว่า ตอนนี้เขาเปิดจองแล้วนะคะ ถ้าเกิดใครสนใจแม่ส่งลิงก์ไว้ข้างล่างแล้วนะ ของพี่แคปเฌอก็จะต้องเป็นtype A นะ อยู่ type A นะคะ ก็จะแบ่งเป็น 2 type นะ ของน้องมิวสิกเนี่ยจะอยู่ type B นะคะ ถ้าเกิดกรณีเนี่ยก็คือมันจะ type A เนี่ยมันจะแบ่งออกเป็น 2 อันนะ อันแรกเนี่ยจะเป็นแบบพรีเมียมแบบ special ก็คืออันแบบอันแรกนะคะ แม่ก็ทำแบบรูปเอาไว้ให้แล้วนะ อันแรกนะคะ type A ก็คือจะเป็นเขาเรียกว่าเหมือนบัตรจับมือหรือเป็นอีเวนต์อะไรก็แล้วแต่เนี่ยที่จะเกิดขึ้นนะคะ ซึ่ง ในชุดแรกของ Type A เนี่ยก็จะมีเหมือนกับบัตรอีเวนต์นะคะ แต่ว่าทาง Official เนี่ยยังไม่บอกว่าจะจัดอะไรเมื่อไหร่ยังไงนะคะ ซึ่งก็คาดว่าน้องเฌอปรางกับมิวสิกเนี่ยก็จะไปร่วมงานด้วยนะคะ ส่วน Type A แบบที่ 2 นะคะ จะถัดมาทางขวามือเนี่ย อันนั้นเนี่ยก็จะเป็น เขาเรียกว่ามันจะมีสุ่ม photo set สุ่มนะคะ ไม่ใช่ photo set เป็นสุ่มภาพนะคะ ก็ ไม่รู้จะได้ใครนะคะ <laughs> อันนี้ก็ต้องเดากันไปนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ซื้อมาแผ่นหนึ่งนะ อันนี้ก็แม่ก็มาอัปเดตให้ฟัง เพราะว่าเผื่อใครจะถามว่าอุ้ยพี่เฌอทำไมช่วงนี้ข่าวเงียบหายอะไรอย่างนี้นะคะ คุณแม่ได้จากน้องๆนี่แหละที่มาถามอะไรอย่างเงี้ย คุณแม่ก็เลยมาทำเป็นคอนเทนต์มาทำคอนเทนต์ดีๆบอกข่าวกันซะเลยเนาะ แต่ถ้าใครสนใจก็อย่าลืมกดลงไปข้างล่างนะคะ มันจะเป็นลิงก์ของAmazon เนอะเอาไว้ให้ซื้อ แต่ว่าจริงๆแล้วแม่เอาลิงก์ของ Buyee ดีกว่าที่เป็นแบบของ AKB นะคะ เป็น Official ก็สามารถสั่งซื้อได้เนอะโอเค วันนี้คุณแม่โอ๊ตก็ขอตัวไปก่อนนะคะ เห็นไหม ไปที่ไหนก็ถ่ายวิดีโอได้ <laughs> ก็ติดจริงๆเลย โอเค คุณแม่โอ๊ตไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็ดูว่าแม่โอ๊ตทำอะไรมา ไปก่อนแล้วนะจ๊ะ ฝนก็ตกแล้ว บ๊ายบาย จัง